ว่านี่คือหนึ่งในภาพที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาเลยนะครับ ต้องคว้ามันเอาไว้ให้ได้ ต้องกดให้ทัน ต่อให้มันจะมีเวลาแค่ 0.1 วินาทีก็ตาม ใครเป็นคนกดชัตเตอร์ แล้วเขาคิดอะไรอยู่ แล้วทำมันออกมาได้ยังไงนะครับ
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Fistclub ครับ คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน ฝากกด subscribe กันก่อนเลยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด see first ให้กับช่องของเราด้วยครับ Main Stand นะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวในวงการมวยเหมือนเช่นเคยครับ เพียงแต่ว่า ประเด็นของเราอยู่ที่รูปภาพภาพหนึ่งครับ ภาพที่แสนคลาสสิกเหลือเกินครับ นั่นก็คือมูฮัมหมัดอาลี ยืนคล่อมใครสักคนหนึ่งครับที่นอนหมดสภาพอยู่กลางเวที แล้วก็คำรามเสียงออกมาด้วยความสะใจ ว่านี่คือหนึ่งในภาพที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการกีฬาเลยนะครับ วันนี้แหละครับจะมา คุยเรื่องของเบื้องหลังกันหน่อยครับว่า ไอ้ภาพที่อยู่ในความทรงจำที่ใช้จังหวะในการกดชัตเตอร์เพียงแค่ 0.1 วินาทีเนี่ยนะฮะ ใครเป็นคนกดชัตเตอร์ แล้วเขาคิดอะไรอยู่ แล้วทำมันออกมาได้ยังไงนะครับ ถึงออกมาเป็น รูปภาพที่ถูกผู้คนจดจำจนมาถึงทุกวันนี้ครับ ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ในทศวรรษ 60 ครับ ยุคนั้นเนี่ยแชมป์โลกเฮฟวีเวทคือซอนนี่ลิสตันครับ เป็นหนึ่งในนักมวยที่ถูกยกย่องว่าครบเครื่องคนหนึ่งครับ หนักหน่วงรวดเร็วดุดันนะฮะขณะเดียวกันครับ ก็มีนักมวยดาวรุ่งอีกหนึ่งคนครับที่กำลังเติบโตขึ้นมา เขามีชื่อว่าแคสเซสเครย์ครับ เด็กคนนี้เนี่ยขึ้นชกอาชีพครั้งแรกในปี 1960 ครับ หลังจากที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาแล้วไม่เคยแพ้ใครเลยครับตลอด 4 ปีในการชกเป็นอาชีพ เก็บคู่แข่งเรียบวุฒครับ ชนะน็อกได้ถึง 75% ครับ ชก 20 ไฟต์ชนะ 20 ไฟต์น็อกเอาท์ 17 ครั้งครับ ทุกอย่างดีหมดครับ เหลืออย่างเดียวคือการก้าวไปเป็นแชมป์โลก แน่นอนครับว่าคู่นี้เนี่ย ถูกแฟนมวยพูดถึงอย่างมากครับ แชมป์โลกก็จะมีทั้งความครบเครื่องความเก๋า อีกหนึ่งคนก็เป็นเด็กดาวรุ่งที่เติบโตขึ้นมาและถูกจับตามองมาก ที่สำคัญก็คือบุคลิกของเขาอะครับ มันโดดเด่นเหลือเกิน คุยโวโอ้อวดปากดี พร้อมที่จะ ทำลายล้างคู่แข่งด้วยคำพูดของตัวเอง ก่อนชกนะครับ คาสเซสเครย์พูดถึงซอนนี่ลิสตันแบบอย่างหนักหน่วงมากครับ เช่น แชมป์โลกหน้าทุเรศนะฮะ หมีอัปลักษณ์นะฮะตัวใหญ่อย่างเดียวไม่มีอะไรดีส่วนลิสตันนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรครับในฐานะการเป็นแชมป์โลกนะครับก่อนไฟต์จะเริ่มต้นเนี่ยเขาแค่พูดถึงผู้ท้าชิง ซึ่งเป็นเด็กดาวรุ่งเนี่ยนะฮะ บอกว่าไอเด็กน้อยคนนี้มันปากดีเกินไปละสิ่งเดียวที่ผมภาวนาก็คือขออย่าให้เขาบาดเจ็บก่อนที่จะขึ้นชกแล้วกัน แค่นั้นพอครับเดี๋ยวขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเจอกันส่วนในวงการมวยนะตอนนั้นนะครับ คาดการณ์ว่าลิสตัน ได้เปรียบอยู่พอสมควรครับบางสื่อบางสำนักเนี่ย ยกให้ว่าซอนนี่ลิสตันจะสามารถน็อกแคสเซสเคได้ภายในไม่เกิน3ยกด้วยซ้ำไปจนกระทั่งมาถึงวันที่ขึ้นชกครับในปี 1964 ปรากฏว่าแคสเซสเคแสดงให้เห็นครับว่านอกจากปากดีแล้ว ฝีมือยังดีด้วยครับเคมี footwork ที่คล่องแคล่วครับจนถูกตั้งฉายาว่าพริ้วไหวดังผีเสื้อต่อยเจ็บเหมือนผึ้งขณะที่ลิสตันนั้นยิ่งชกไปยิ่ง drop ลงครับ ต้องเปลี่ยนวิธีการชกยกต่อยกตั้งรับบ้างพยายามออกหมัดแต่ว่าไม่เข้าเป้าแต่ดูเหมือนว่าแผนงานของเขานั้นไม่ work เลยครับเป็นช่วงที่เคลนั้น peak สุดๆครับด้วยสภาพร่างกายความเหนือชั้นคุมเกมได้หมดจนอัตราต่อรองในบริษัทรับพนันนะครับต้องปรับให้เขาเปลี่ยนจากมวยรองมาเป็นมวยต่อระหว่างไฟต์กันเลยครับลิสตันดูเหนื่อยหอบเหลือเกิน เริ่มเจ็บสะสมที่ไหล่ขวาอาการชกก็อาจจะเกิดจากการชกวืดมากเกินไปหรืออาจจะโดนพิษหมัดของแคสเซสเคต่อยจนน่วมครับผ่านพ้นไป6ยกก่อนที่จะเริ่มยกที่7ครับฝั่งพี่เลี้ยงของซอนนี่ลิสตันก็ เลือกที่จะ โยนผ้ายอมแพ้ เพราะดูสภาพแล้วไม่ไหวจริงๆนั่นคือการพ่ายแพ้ครั้งแรกของลิสตันครับและแคสเซสเคก็กลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ผลพวงจากไฟต์นั้นครับทุกอย่างสวนทางหมดเลย ลิสตันจมปลักกับความผิดหวัง การซ้อมก็ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ใช้เวลาหมดไปกับความเครียด ดื่มหนักขึ้นวินัยหย่อนยานผิดกับเคครับหลังจากที่ได้เข็มขัดแชมป์โลกเขาก็ดังเป็นพลุแตกก่อนที่จะหันหน้าเข้าสู่ศาสนาอิสลามและเปลี่ยนชื่อตัวเองใหม่กลายเป็นมูฮัมหมัดอาลีครับวันเวลาผ่านไป1ปี คู่นี้กลับมาเจออีกครั้งครับเพียงแต่ว่าสถานะแตกต่างกันครับ มูฮัมหมัดอาลีกลายเป็นแชมป์โลก ซอนนี่ลิสตันกลายเป็นผู้ท้าชิงและจากที่ไฟต์ก่อนนะฮะเคยสู้ได้ถึง6ยกคราวนี้ทุกอย่างจบลงภายในไม่ถึง3นาทีครับระฆังดังขึ้นปุ๊บ ลิสตันเดินเข้าหาเลยครับแต่มันเป็นการเดินแบบมุทะลุเกินไปเหมือนไม่ได้วางแผนกันมาก่อนเหมือน เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกคับแค้นใจแต่กลายเป็นว่าสไตล์การชกแบบนี้เข้าทางของมูฮัมหมัดอาลีแล้วด้วยฟอร์มด้วยการซ้อมด้วยการเตรียมตัวของลิสตันมันก็ไม่ได้ดีเหมือนเดิมครับแต่ละหมัดที่ออกไปนั้น วืดวาดมากกว่าเดิมไม่เข้าเป้าส่วนอาลีก็ชกแบบตามสไตล์เลยครับปล่อยให้ซอนนี่ลิสตันเดินเข้าหาเดินเข้าหาจนกระทั่งสบโอกาสออกหมัดเปรี้ยงครับ แล้วมันเป็นเปรี้ยงเดียวด้วยครับเปรี้ยงเดียวที่ทำให้ซอนนี่ลิสตันนั้นร่วงกลางเวทีกรรมการนับ10ทันที กลายเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของ Black Superman ครับขณะที่ลิสตันล้มลงกับพื้นครับอาลีก็ตะโกนโหวกเวกด้วยสีหน้าสะใจที่สุดในชีวิตแล้วในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นครับหากใครก็ตามได้ดูคลิปวิดีโอของการชกนะครับ จะเห็นได้ว่าอาลีนั้นยกกำปั้นขึ้นมาเอียงเป็นมุมประมาณ 90 องศาแทบจะแตะปลายคางของตัวเองอยู่แล้วครับแต่ในพริบตาเดียวครับมันมีเสียงแชะขึ้นมาครับเป็นเสียงกดชัตเตอร์ที่เก็บภาพเหตุการณ์วินาทีนั้นได้พอดิบพอดีช่างภาพคนนั้นมีชื่อว่า นีล ไลเฟอร์ครับและการกดชัตเตอร์ครั้งนั้นครับมันเหมือนเป็นการเปลี่ยนชีวิตของนีล ไลเฟอร์ทันทีเพราะเมื่อเขากลับไปล้างรูปใบนั้นออกมานะครับเขารู้เลยทันทีครับว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เขาเคยถ่ายมาเลยครับมันสมบูรณ์แบบจนเหมือนเป็นการจัดฉากถ่ายในสตูดิโอมันถูกเรียกว่าภาพถ่ายกีฬาที่ดีที่สุดตลอดกาล และใช้เวลาเพียงแค่ 0.1 วินาทีในการกดชัตเตอร์ซึ่งมีเบื้องหลังมาจากการทำงานหนักของช่างภาพคนหนึ่งครับผู้บันทึกวินาทีประวัติศาสตร์นั้นได้งานของนีล ไลเฟอร์ภาพนั้นครับ กลายเป็นการ อัพราคาตัวเขาครั้งใหญ่เลยครับเดิมที่เนี่ยเขาเป็นช่างภาพมือดีที่รับหน้าที่ถ่ายปกนิตยสารระดับโลกครับเช่น People Times รวมถึง Sport Illustrated ด้วยครับแต่กว่าจะเก่งได้ขนาดนั้นเนี่ยต้องทุ่มเททั้งชีวิตแน่นีล ไลเฟอร์มาจากครอบครัวชาวยิวครับแล้วตอนแรกเนี่ย เขาก็ไม่คิดหรอกครับว่าไอการถ่ายภาพเนี่ยมันจะหาเลี้ยงชีพของเขาได้แต่เขาเนี่ยเป็นคนที่หลงไหลในกีฬาครับแล้วก็ชอบที่จะพกกล้องเนี่ยเข้าไปเชียร์กีฬาอยู่เสมอหลักๆคือเป็นแฟนของทีม Brooklyn Dodgers ครับซึ่งเป็นทีมเบสบอลปัจจุบันก็คือทีม Los Angeles Dodgers นั่นเองครับนีล ไลเฟอร์ยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยแค่เป็นงานอดิเรกครับไปถ่ายแล้วก็กลับมาดูไปถ่ายเอามาล้างกลับมาดูแค่นั้นเองแต่วันหนึ่งก็รู้ว่าเฮ้ยมันมีความสุขมากครับกับการได้ถ่ายรูปกีฬาเขาเลยยึดมันเป็นอาชีพแล้วก็เดินหน้าต่อไปการเก็บภาพช็อตประวัติศาสตร์ช็อตนั้นครับจังหวะที่ลิสตันตัวกระแทกพื้นโดยมีอาลียืนค่อมอยู่หลายคนอาจจะบอกว่าคุณแค่โชคดีหรือเปล่าแต่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องฟลุกนะครับความจริงก็คือนิวเป็นตากล้องที่ตามถ่ายไฟต์ต่างๆของอาลีมานานแล้วครับเขาดูอาลีมาไม่ต่ำกว่า10ไฟต์เห็นลีลาท่วงท่ามาเยอะคือดูมาเยอะจนพอที่จะคาดเดาได้ครับว่าช่วงเวลาแบบนี้วินาทีแบบนี้อาลีจะทำอะไรมันเกิดจากการเรียนรู้และการเตรียมการที่ดีครับนีล ไลเฟอร์พูดถึงประเด็นนี้ครับเขาบอกว่าโอเคครับผมอาจจะไม่เถียงว่า ผมอยู่ในที่นั่งที่ดีครับ อยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่สิ่งสำคัญที่มากกว่านั้นก็คือผมไม่ปล่อยให้ไฟนั้นเนี่ยคลาดสายตาแม้แต่วินาทีเดียว คือจับจ้องอยู่ที่ตัวอาลีแล้วก็ซอนนี่ลิสตันตลอดเวลาหากคุณถามว่าอะไรที่มันแตกต่างระหว่างตากล้องชั้นนำกับตากล้องที่ถ่ายรูปได้สวยนีล ไลเฟอร์บอกว่าอันดับแรกคุณต้องโชคดีครับและในความโชคดีนั้นตากล้องชั้นนำจะไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดมือต้องคว้ามันเอาไว้ให้ได้ต้องกดให้ทันต่อให้มันจะมีเวลาแค่ 0.1 วินาทีก็ตามรูปนี้นะครับเคยถูกนำมาวิจารณ์ครับโดย มาร์ติน คานินสกี้ครับคนนี้เป็นเจ้าของเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการสอนถ่ายรูปและก็เทคนิคต่างๆเขาบอกว่าเอาเข้าจริงเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่านีล ไลเฟอร์ตั้งใจหรือเปล่า แต่เขาเลือกวิธีในการลั่นชัตเตอร์ได้ดีมากครับช่วงเวลาที่เขากดชัตเตอร์นั้นแขนของอาลีเนี่ยทำมุม 90 องศาพอดีซึ่งมันดีกว่าตอนที่แขนของเขาตกและเป็นการวาดเส้นโค้งแบบตัว S เพราะไอ้ 90 องศาของอาลีเนี่ยมันหมายถึงสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งครับทักษะการจัดองค์ประกอบแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ใช้ในการถ่ายภาพเท่านั้นนะครับหากคุณลองไปดูในการแข่งขันเพาะกายไอ้ท่า 90 องศาเนี่ยครับที่ยกแขนขึ้นมาคือการทำมุมของแขนที่นักเพาะกายชอบโพสท่ามากที่สุดมันทำให้พวกเขาดูมีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเราสรุปง่ายๆก็คือภาพนี้นะครับ มันทำให้มูฮัมหมัดอาลีดูแข็งแกร่งยิ่งกว่าตัวตนจริงๆของเขาด้วยซ้ำไปเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งแต่ภาพถ่ายที่มันออกมาเนี่ยด้วยองค์ประกอบต่างๆมันทำให้เขาดูเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยครับนีล ไลเฟอร์ยังทำการบ้านดีมากกว่านั้นอีกครับเขาเคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเวทีที่ใช้ชกวันนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยควันหนาทึบก็มาจากการสูบบุหรี่ครับคือยุคนั้นเนี่ยในเวทีมวยยังอนุญาตให้มีการสูบบุหรี่ได้การที่มีควันเป็นส่วนประกอบในภาพนะครับทำให้นีลตัดสินใจเลือกใช้แฟลชที่เวลายิงกระทบกับควันขาวแล้ว มันจะทำให้ควันเนี่ยกลายเป็นสีฟ้าครับราวกับการเซตฉากในสตูดิโอเลยนี่คือหนึ่งใน trick สำคัญครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับนีลพูดเสมอว่าการตามถ่ายอาลีเนี่ย คือสิ่งที่เขาตั้งใจและรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยจะต้องสร้างภาพถ่ายที่พิเศษแตกต่างจากคนที่เขาเคยถ่ายมาทั้งชีวิตเขามีคำวลีอยู่คำหนึ่งครับสำหรับนีล ไลเฟอร์คำนี้เขาพูดว่าคนที่พิเศษจะทำให้การถ่ายของพวกเขาเป็นสิ่งที่พิเศษเสมอนีล ไลเฟอร์พูดอย่างถ่อมตัวและเชื่อแบบนั้นจริงๆครับเพราะจากการเปิดเผยเนี่ยนะครับช็อตที่มูฮัมหมัดอาลียืนสะใจคร่อมตัวของซอนนี่ลิสตันเนี่ยในช่วงแรกที่ออกมามันก็ไม่ได้รับความนิยมอะไรมากมายครับจริงๆภาพนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกคัดเลือก ขึ้นมาเป็นหน้าปกด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าถูกสอดไว้อยู่ในบนหน้าสี่เพียงแต่ว่าเวลามันผ่านไปครับมันก็เกิดความยิ่งใหญ่ขึ้นมาเหตุผลก็คือ ตัวตนของมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยแหละครับอาลีไม่ได้เป็นแค่แชมป์โลกครับแต่เป็นแชมป์มหาชนเป็น Black Superman ครับ เป็นคนที่กล้าท้าทายกฎหมายและกองทัพสหรัฐอเมริกาเป็นคนที่นั่งเครื่องบินไปเพื่อคุยกับซัดดัมฮุเซน และเป็นคนที่ทำให้โลกของมวยรุ่นเฮฟวีเวทเนี่ยสยบแทบเท้าของเขาเมื่อเวลาผ่านไป เรื่องทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นและภาพถ่ายที่บอกเล่าช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ของอาลีจึงตามมาครับพูดง่ายๆก็คือความยิ่งใหญ่ของตัวตนมูฮัมหมัดอาลีเนี่ยครับ มันยิ่งสร้างมูลค่าให้มันมากขึ้น กับรูปภาพภาพนี้แต่ถึงแม้มันจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เครดิตก้อนใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องยกให้กับคนถ่ายครับนั่นคือนีล ไลเฟอร์การพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องการเลือกตามติดอาลีตั้งแต่วันแรกที่เขาเป็นแคสซิสเคจนรู้ว่าท่วงท่าหรืออารมณ์ความรู้สึกของอาลีเนี่ยเป็นแบบไหนการเตรียมอุปกรณ์ที่พร้อมสรรพมาจากบ้านและการคาดเดาเหตุการณ์จากการเรียนรู้ครับว่าอาลีต้องทำแบบนั้นอาลีต้องทำแบบนี้นั่นแหละครับคือ องค์ประกอบโดยรวม จากการลั่นชัตเตอร์ 0.1 วินาที และกลายเป็นรูปภาพประวัติศาสตร์ ซึ่งเราต้องยอมรับว่านีล ไลเฟอร์เนี่ยเป็นคนปักหมุด ในรูปนี้เลยครับ ถ้าไม่มีนีล ไลเฟอร์ เราอาจจะไม่เห็น ภาพประวัติศาสตร์ที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในภาพกีฬาที่ดีที่สุดตลอดกาลครับ ผมเชื่อว่าทุกคนจะนึกภาพนี้ออกครับ มันฝังอยู่ในความทรงจำแน่ๆ ต่อให้คุณมาเริ่มดูมวยในยุคหลังๆก็ตาม อย่างน้อยเนี่ยต้องมีผ่านตาสักครั้ง คิดเห็นอย่างไรบ้างกับรูปภาพนี้ครับ หรือถ้าใครแบบยังมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับมูฮัมหมัดอาลี หรือว่าซอนนี่ลิสตันนะฮะ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ฝากช่องทางอื่นๆด้วยครับ นอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram นะครับ รวมช่องทางใน podcast ด้วยครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast